ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พาพี่น้องมาสับหน่อไม้อีกแล้วบ่พ่อ
แมน
อุ
พูด้
ย
พูดก้อนอะไรนอนหนึ่งเห็นแล้วพูด
มาเด้อครับ มาสับหน่อไม้น้ำกันอีกคือเก่ามื้อนี้ อืม
พูดนะ
โอ้ย
นอได้ก็ได้พูด
สองหนองามๆฮะ
พูดนอพูดก็ใหญ่คือกันพูดอยู่
ไหน
นั่น
อุ้ย
ไปเบิ่งก่อนก็ได้
นี่ นี่นี่นี่สองพ่อ
สองบ่จะหันเลย
สองนี่ ก้อน พูดนะอุดรูดอยู่คือละวาอีหลี
โอ้ ฮ่าฮ่า ทำไมว่าเป็นคนตัวนี้ฮักตัวนี้
อืม มาใหม่ครับเอาเลย มาอีกแล้วเด้อครับมาลุ้นมาให้กำลังใจ นะ อ่า อุ้ยหูในพ่อนี่
มันยังคือจังว่าคือจังผดปลอหูตัวสองหูตัว
หูสองหูสามพ่อ
สามบ่
นี่ดิ นี่นี่ หูฝนปลอกคือละวาอีหลีละครับนี่ นี่ เป็นตาใหญ่แท้ สองหูนั่นเด้ อ่าผล
โอ้นี่แม่นอีดีอันสาม
สาม อันคลิปที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้คลิปใหม่เด้อครับคลิปใหม่ล่าสุดครับ แล้วก็อัปเดตจากช่องใหม่เนาะซื้อช่องมาดามกบว่าที่เป็นชื่อภาษาไทยครับ
แม่น
อัปเดตล่าสุดมื้อนี้มื้อเฮามาหาหน่อใหม่มื้อนี้วันที่
ที่ยี่สิบแปดบ่มานี่
ยี่สิบ ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมื้อนี้ คลิปใหม่ล่าสุด คือเกิดนอกกอแถบเป็นตาใหญ่แท้อันนี้
หักลามมาพี่โอ้ย
อืม
นอหน่อยซับแล้วนี่
น้อย อย่าพ่นกลับมาแล้วว่าเห็นสองเห็นสามอยู่ว่าสั่น เดี๋ยวเอาสองงอนี่ก่อนจังเอาเบิ่งน้ำเล่า อ๋อ นั่น
นี่
นั่น นั่นงามอยู่พุ่นนะ
นี่
จักนอพออยู่นี่
สี่
อุ้ย
เบ้ ย
อวบอวบ มาปลาใหม่เลยครับ
อืม หน่อไม้ปลานี่ฮะกำลังเกิด
กำลังเกิด เกิดใหม่ นั่นพ่อ มีนอหูทั้งในพ่ออีก
โอ้นี่บ่
อืมได้บ่
แมนได้ได้ได้
ได้ยินบ่เอาง่ายยินบ่ อืมนองามพอ
โอ้นะ
อู้ได้หาครับก่อนนี่ ใส่ถุง อุ้ยกอพุ่นพ่อ
ไป
พี่
โอ้แม่นอีหลี
พี่พี่ สักหลากอยู่ข้างพุ่น อันนี้แบบหักเอาเลยอันนี้
โอ้ เขาซาเขาวะ
พุ่นนะ สามสี่สี่นอ หักเอาล้วนๆเลยครับนี่
แม่น นอกใกล้ก่อนสองอยู่ใน อยู่คุณกับสอง
สองมาสั่งครับ นี่แม่ก็เห็นทั้งรางพอดีเลยยางลงไปนี่พอดีเลย
แม่น
อันนี้รุ่น รุ่นซุปครับ
แม่น
เอาไปต้มซุปต้มแกง
หาหกยอดก้อนนี่ เผาสุปก็ได้
เอาข้าวเดียว
เอา
สามสี่กอ สิเต็มถุงเลยสามสี่กอ
ไปใกล้เลยเด้ ใกล้สิได้ส่วนกันเมื่อไรเด้ ใกล้ส่วนถุงเลยเด้
อ๋อ ทำมานกัด ได้นี่แหละครับ ก้อนนี้ดิ
นี่ก็หีก็มี
จักนอแม่ทั้งราง จักนอทั้งราง โอ้สี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้อนนี่ ก้อนนี่เจ็ด
เอาก้อนนี้ก่อนนะแม่ เอาก้อนนี้ก่อน เอาไว้คุณนะเดี๋ยว
เจ็ดเจ็ด
เอาก้อนนี้ครับ ตัวขันมานก็ได้ครับ อุ้ยสักหลากดู
นี่ไง
พูด
นี่ไง
ฟาด
ต้นไม้คน
นะพูดนะ
นี่
อืม
พุ่นสองอันเทเลออยู่พุ่น
อืม ตะสะอวนเนาะ
แมน
บู <laughs> ตะสะอวนเนาะพ่อ
แมนแมน เขาทายอยู่เด้
เบิ่งซับใกล้ๆครับ ลบเอาเด้อครับดามเสียมกัน
<laughs>
เดี๋ยวจังลงไปเบิ่ง
อ๋อ
อืม
ซับบ่ถึงไรปานใด
อืม เจ้ากระซับไล่ออกมาจากกัวหมดแล้ว อ่ะ
ถือลายอยู่อันนี้
นะ
สองนอบานนี่ ที่โดนยังเต็มถุง
โอ้ก่อนนี่ ก่อนนี่ครับ
เจ็ดนอ
จ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวพ้นกับมาน้ำคือกันครับ
พาพี่น้องมาหาหน่อไม้อีกแล้วล่ะมื้อนี้ฤดูกาลหน่อไม้เด้พี่น้อง หน่อไม้พอดีสุกเนาะ
ปลานี่ผลพอดีซุป
อืมอันนี้
มันเหี่ยวขึ้นนี่ไง
ไป
อืม
ต้มซุปเป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อืม เสียบเลยล่ะนี่
อืม
เกิดแซมมัน เงาพอดีครับ ยางลงมาบางยาเห็นนั่นสองหูบักงามหนึ่ง ฝากพี่น้องให้กำลังใจ อีกคือเก่าเด้อครับนี่ ก่อนนี่ ถึงสิเป็นช่องใหม่ก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจคือเก่านั่นล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า
<laughs> สิสวัสดีไปใส่ เดี๋ยวสิไป
สวัสดีอีกเนาะ
เดี๋ยวสิไปก้นเอาหูหันก่อนแม่ งามงาม อีพ่อสิเต็มถุงเลย
เป็นตะนักเนาะหาหน่อไม้มื้อนี้
อีพ่อเต็มถุงเลย
บ่
สองสามก่อเทิงหัน ไปเดี๋ยวไปไปซับเอานอหูมันก่อน
อยู่ไส
เทิงหันสองหูงามงาม ครับสวัสดีน้ำคือกันเด้อครับมาเบิ่งนอหูไหม นี่ หูบักงามเนี่ย สามครับสามหู เดี๋ยวสิกลดีๆก่อนครับ กลดีๆก่อน จากจังสับ กดออก สะอ่อนสองนอนี่ครับ โอ้ยอยากได้ตะลุดนี่แหละพวกนี้ นี่ นี่ อันนี้ก็ปันได นี่ นี่ อืม นอนนี่อยากซับอันตื่นแน่หน่อย ได้ สามสี่ สี่นอครับก่อนนี่ ไปไปเบิ้งน้ำมีพ้นก็ยนะครับวันนี้ นี่ผมสิหาซับตะนอนางดินงามๆให้พี่น้องเบิ้ง พยนะกับก้นไปถ่าคือกัน
นี่เด้
อืม อุ้ย ไงก็ก้นออกบางยานี่อีก
พูดอ่ะ
อืม โอ้ย
ดูคักบ่ขาวชั่ว
ใหญ่กว่าออกบางยานี่บางยาหูใหญ่หนึ่งแต่ว่าทางทางในอ่ะบ่ใหญ่ปานใดนะพ่อ อันนี้ก็ก้นไว้แล้วป่ะนี่ นี่
โดนแล้วตัวนี้
ใส่ก้นไว้แล้ว ก็ยังเงาเงาเตี้ย อืม มักตะลุนอุ้ยมีนอหน่อยนั่น
แมน
ตับเตา นอหวาน ไปเฮ็ดเมนูอันสู่เพิ่นเบิ่งบ่เนาะ
นี่ดิ
ไปต้มกินกับแจ่วสู่เพิ่นเบิ่งเนาะ นี่ พี่ข้างในกะ อันนี้บ่ใหญ่ปานใดโอ้ยสะอ่อน ต้มกิน
พูดนอใหญ่พูด
ใส่
กูรู้อยู่
อู้ไปเบิ่งไปเบิ่ง
ไปเบิ่งดู
มาย่างเบิ่งก่อน เนี่ยนะเต็มถุงแล้วครับ เต็มถุงแล้ว ลูกน้องเห็นยังอีกเนาะอุ้ย อันนี้ก็สองหูป๊าดปูรูอยู่ นี่นี่นี่ ลูกน้องก็หาแนวกินเศร้า <laughs> อุ้ย หาเบื้องต้นอัน <laughs> เบื้องตอนก้นพร้อม อุ๊บหามาอยู่บ่เลิกนะพ่อ
แม่น
อ๋อโอ้หากไม้วานวานหน่อไม้
หน่อไม้บ่
มันสิใหญ่นอนนั่นป่เนาะ อุ้ย ใหญ่ปานนี้ล่ะ
โอ้ใหญ่ปานนี้ตัวหน่อไม้
อุ้ยซ้ำ
ใหญ่กว่านี้ก็บ่แม่นหน่อไม้ไรเลี้ยวหน่อไม้ไผ่บ้านพุ่นแล้ว
ซ้ำแขนครับโอ้
โอ้น่ะ
โอ้ยมันเลื่อยออกมาจากข้างในอยู่พ่อ โอ้ย
นี่แหละ
มันสวงบ่โอ้บ่แม่น
บ่
อะไรมัน
โอ้น่ะ
นี่
แค่นี้ก็ได้
ขาว โอ้ย อวบๆอ่ะ สะอ่อน ไปเบิ่งในอีแม่ก่อนคือว่างามแท้ <laughs> คือว่าหาหกนองามๆมาสั่น
ไป
โอ้ยนะเต็มถุงพายแล้ว ทั้งใดลงไปอีกได้อยู่พอ
ไปนี่นี่ไปนี่ เต็มถุงละเมื่อ
หาไปหามาเต็มถุงแล้วครับ แล้วเสียน พายถุงน้ำยาพ่นครับวันนี้ ของยาพ่นกับเต็มถุงคือกัน เต็มถุง เดี๋ยวสิพายเอาน้ำเหล้าก่อน อีกนอนไปพุ่นละครับ จังกับเบิ่งตอนห้อนครับวันนี้ เอาข้าวเดียวถ่ายเบิ่งแน่ลังเทือกับบ่อยถ่ายเบิ่งครับ
ไปฮะนี่
ผู้หนึ่งหาอยู่แจหนึ่งผู้หนึ่งหาอยู่แจหนึ่งเนาะ
คุณแน่ก้อนนี่ก็ได้
อืม พูดก็พูดกระซึบลึบ อย่าพ่นกระยนะยางก่อนละครับ
สิออกโก้หรือออกก้อยวันนี้เอา รัดรัด
โอ้ยลูกน้องนี่นะครับ อาหารเสาร์บ่นี่
อืม
อยู่ในก้อนหินคือแกงหางเนี่ยมันเห็นแล้วบ่นั่น
เออ ดักแล้วเด้พุ่นน่ะ
นี่นั่นดักแล้ว
ลองดู จะออกทางไหนหนูนี่
แบ่งกันผู้ละเจียแล้วนั่น
อืม อ๋อไผสิเก่ง
เนาะ ให้มันได้ด้วยข้าวเช้าเฮา
ผู้ใดกัดได้กับมื้อแลงมื้อใหญ่สิซื้อขนมมาให้กินเลยมื้อแลงนี่
นานได้รางวัล เฮ็ดบ่
เอาเฮ็ดตะไคร้ตัวนี้แหม
ตะไคร้บ่แม่
อืม
อืม
ออกที่โพดนี่
อืม พอดี พอดีต่างเศร้าเมื่อย นั่น อืม
ไหนอ่ะ
กลับมาเถียงแล้ว
อ้อนดีๆแล้วก็ต้ม
อืม เนี่ยนะก็เฮ็ดนักกินอยู่ครับ ออมนกออมหนูเราอยู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งตอนต้มเนาะบัดนี้ หลายเติบ นี่นะ ก็ได้มือละสองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ย เนี่ยพ่นกับมาฮอน
สามถุงพาย
เออส่งพายปุ๋ย
สามถุงปุ๋ยเอามาว่าได้ดอกสามถุงปุ๋ยนั่น
นี่นะก็
สามถุงพายกับพายมา
เฮ็ดนักกินคือเก่า ลูกน้องกัดบ่แม่นหิวแล้วบ่นี่
อยากหน่อไม้น้ำแล้ว
หิวแล้วบ่
ชอบหน่อไม้ได้เดี๋ยวนี้
ใส่จักนอก่อนดู ให้ซีมจักนอ ให้ซีมนอหนึ่งกินน้ำอยู่บ่
ถือตัวมันกินแล้วไหมบ่ล่ะ
กินบ่ล่ะ
ตัวบ่กินก็บ่กินเด้
ซีมบ่ บ่กินตัวนี้
ตัวบ่กิน
<laughs> ลูกน้องครับ
กินก็มี
เดี๋ยวมื้อหน้าจังพาพี่น้องไป มื้อหน้าจังพาเพิ่นไปเลี้ยงควายนะพ่อ ครับผม อ่ะกินอยู่บ่ บ่กินบ่ อืม ถึกตัวบ่กิน
กินหน่อไม้ได้ไปหายายพ้นหน่อยเด้อ
<laughs> คุณว่าตะออกจากคอกมา ไปหายายพ้นแล้วย่างคุณ นี่นะปล่อยควายแล้วครับ
น้อยๆนี่ออกไปหาแม่ไปไป
สวยแล้วว่าสันแล้วว่า ปูน โอ้มันละหูจักเห็นเนาะ ย่างมาหาอีแม่พุ่น นี่อันนี้ควายตู้ครับนี่ เสยหน่อยๆเดี๋ยวให้พญานาคพาหน่อยๆออกมาเบิ่ง คุณบอก อืม เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ครับ มันจะได้ตัวเดียวบ่นี่พ่อ
แม่น
ตัวเดียว ตัวแรกเนาะปีนี้ ของปีหก หกหก ฤดูกาลนี่
บาทนี้
ตัวนั่นแหละครับ ตัวได้น้องไป ให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ นี่มาแล้วนี่ ผู้หรือแม่ล่ะนี่พ่อ
แม่
ตัวแม่ แม่ห่วงมันนี่นั่นแม่นห่วงอะไรแม่มัน <laughs> เออ ไปเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิพาพี่น้องไป เลี้ยงควายเนาะพ่อ
แม่น
มื้อหน้าจัง อันนี้เดี๋ยวสิมาต้มหน่อไม้ซะก่อน
ไปไป เอาไป
ตัวมักก็มักกันบ่พ่อนี่
แม่นเลี้ยงใส่รถ คือนี่แหละนี่
ตัวมักก็มัก
แห้งแล้วดังไฟต้มแล้ว
สูตรต้ม น้ำพันเบิดเลย ในกระสอบในละล่างครับ
เบิดเนาะ
ในล่างอยู่ อันนี้สอบ อันนี้สอบอัน โอ้ไม่บังขอลามแล้วครับ ก็เสียดบังขอลามมืออื่น แล้วก็สิมาล่างสิ ต้ม ต้มเป็นซ้ำเป็นกะละมัง
ต้มใส่กะละมังจังบ่ได้แบกยาก
ต้มใส่กะละมังไง ตะกี้มันต้มใส่ปี๊ดจังสันเนาะใส่ปี๊ด ปี๊ดนั่นปี๊ด
นี่ต้มใส่
ปี๊ดข้าวหลาม นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ แล้วก็สิล้างซะก่อน สองครับ ต้มเต็มหม้ออันนี้พุ่นละเนาะ
ใส่เต็มแล้ว
อันนี้คลิปหาหน่อไม้มื้อนี้ก็ฝากไว้นำซ้ำนี้ซะก่อน
อืม
จังพ้อกันมื้อหน้า
ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆเด้อที่ไปหาหน่อไม้น้ำกำจะได้ต้ม
อืม
สวัสดีจ้า
จะพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ นะ เต็มอันนี้เลย สะออน
หน่อไม้เนาะ
อืม
พอแล้วก็ได้
อืม